วันนี้จะพามากินโจ๊กตำนาน ห้าสิบ ปี หมูสะอาดประดุจนางพยาบาลล้างแผล ยามตีห้าตึกสีฟ้าหลังนี้จะเปิดทำการ ตั้งอยู่สาธุประดิษฐ์ ห้าสิบแปด แยกแปดร้านเขาชื่อโจ๊กแม่นี ก่อร่างสร้างตัว ตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด ครัววุ่นวายกันตั้งแต่เช้าตรู่เพราะโจ๊กของที่นี่อร่อยแบบศิลปะชั้นดี ยังมีเมนูก๋วยจั๊บเกาเหลา และหมูกรอบ เปิดตัวโจ๊กแม่นีแม่สีนวลชวนโหยหิว โจ๊กที่ complete ต้องมีไข่ลวกเหยาะซีอิ๊วขาว โรยพริกไทยเติมความหอมซะหน่อย ในส่วนความละเอียดของโจ๊กนั้นเคี่ยวอีกนิดจะเหมาะสมกับคำว่าเละเป็นโจ๊ก ตัวข้าวต้มกับซุปกระดูกหมู หมูแดงก้อนกลมสุดแสนจะน่ารัก เนื้อสัมผัสภายในเป็นหมูสับเด้ง ไม่ใช่ไขมันปั้นก้อนและอีกหนึ่งเมนูที่ร้านอยาก present
เกาเหลาเลือดหมูก๋วยจั๊บ
เลือดหมูมาสไตล์เยลลี่
นุ่มและยืดหยุ่นดีมาก
หมูกรอบทำมาสวยเหมือนอยากประกวดมิสแกรนด์ไส้ใหญ่ล้างมาสะอาดไม่มีกลิ่นตกค้างไส้เล็กก็ด้วยเพราะล้างพร้อมกัน หนังหมูที่นี่เรียกว่าลาบเลี่ยนเตียนโลกไร้ขนให้รำคาญใจ หมูสับเด้งเหมือนโจ๊กอะรีวิวไปแล้ว กระเพาะหอมเด้งกรุบสะอาดแบบล้างสามน้ำ มาลองเลยดีกว่าไข่ย้อยกวนไข่ประดุดผสมสีไล่ความร้อนสักนิดโชว์หมูสับเด้งสักหน่อยอ่ะถอยหลังไปแล้วตาโตและตกใจ ยักหน้ายกนิ้วโป้งให้คนดูรู้ว่าอร่อย
คุยอะไรกับเกาเหลาวะ
เลือดงี้นุ่มนิ่มเด้งดึงใหญ่หลวงหมูกรอบสาธุประดิษฐ์ใส่ของเธอสะอาดเกินไป ไม่ควรพลาดนะครับ ใครชอบของสะอาดร้านนี้ต้องมานะครับ ราคาโจ๊กเริ่มต้นเบาๆ สี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ช่วงเช้าๆเนี่ยคนจะแน่นเลยนะครับ ออเดอร์เนี่ยเขาเพียบเลยนะ
สวัสดีครับ ผมบิ๊กนะครับ เป็นเจ้าของร้านโจ๊กแม่นีฮะเป็นทายาทรุ่นที่สองจากขอฝากร้านครับโจ๊กแม่นีโจ๊กใส่ใจห่วงใยคุณภาพครับ เป็นร้านโจ๊กที่มีขายโจ๊กก๋วยจั๊บเกาเหลาครับผม เป็นร้านโจ๊กที่เน้นเรื่องเออความใส่ใจครับ เรื่องความสะอาด ความสด แล้วก็คุณภาพครับผม โจ๊กของเราเนี่ยทำใหม่ทีละชามเลย ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าต้องการอะไรบ้างครับ สามารถใส่ได้เลย ต้องการข้น ต้องการใสเค็ม หรือว่าไม่อยากใส่อะไรใส่อะไรอย่างนี้ครับ อยากแนะนำให้ลองมาทาน เพราะว่าเครื่องในของเราเนี่ยทำสดใหม่ทุกวัน จะไม่คาวครับ เพราะว่าเราตุ๋นเครื่องในเอง แล้วก็ใช้เวลาตุ๋นนานมาก เพื่อให้เครื่องในเข้าเนื้อ ใช้พริกไทยเยอะเพื่อจะได้ดับคาวครับผมก็ถ้ามีโอกาสผ่านมาแถวสาธุประดิษฐ์ ห้าสิบแปด ครับผม หน้าวัดดอกไม้นะ ผ่านมาทานได้นะครับ ขอบคุณครับ